วันที่หนึ่ง มาแล้ว โอ้เพื่อนๆก็มาด้วยนี่
สวัสดี
เจ้าหมีแกรนดี้คูบอดีมาเรามาเล่นใน map horror นะครับ ซึ่ง map นี้เขาบอกว่าเป็น map ที่ไม่หลับไม่นอนกันเลยทีเดียวObjective เขาบอกว่าให้ไปคุยกับแม่เหรอ คุณแม่อยู่ไหนอะน่าจะอยู่ชั้นล่างคูบอดีหลบไปหน่อย
แม่อยู่ไหนหิวข้าวแม่ทำกับข้าวให้หน่อย
เฮ้ย
คุณแม่คะ
แม่
นี่ไงคุณแม่
แกนี่
นี่ คุณแม่อยู่นี่
แกแก่ป่านนี้แกยังมีแม่อยู่อีกเหรอฮะแกอายุเท่าไหร่ฮะ70-80แล้วไม่ใช่เหรอฮะ
เด้ นี่ไงคุณแม
แม่แกคุณแม่ล็อกเวล120เลยเหรอฮะฮะ
่ ขอคุยกับคุณแม่ก่อนนะแป๊บหนึ่ง เฮ้ยฉันกังวลแม่บอกว่ากังวลเกี่ยวกับเรื่องคุณพ่อคุณพ่อเป็นไรอ่ะ
พ่อเป็นไรโรคซึมเศร้าเหรอ
อ๋อเขาดื่มหมอดื่มบล็อกซี่โคล่าเยอะหรอ
คือบอกซี่โคล่าเยอะเกินไปอ่ะนะ
ไม่รู้อะแต่ลองไปคุยกับพ่อดูมาว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขาโอเคมา
แกจะไปคุยเหรอระวังนะพ่อกระโดดกัดคอนะเว้ย
ไม่น่าใช่อ่ะโอ้โหพ่อตาโบเลย
นี่หัวร้อน
หน้าตาแบบ
โอ้โห
หัวร้อน
เออ
<laughs> ไอ้ร้อน
นี่มันคุณพ่อโอ้โหตรงเดียวกันเลย
ไอ้ร้อน
เอ้าพ่อแกเหรอครูบอดีอู้น่ารักมาก
เดี๋ยวนะ
โอ้ยบอดี้
มากเลย
เราต้องแชทกัน
ตรงเดียวกันเลย
เฮ้ยคุณพ่อบอกว่าเราต้องแชทเพราะมันร้ายแรงมากแสดงว่ามีความลับอะไรบางอย่างฉันต้องการให้เอาบล็อกซี่โคล่ามาให้เขา
ฮะ แชทเหรอ แกจะบ้าเหรอแกกินบอกซี่โคล่าจนแกเป็นบ้าเนี่ย
เอา ตอนนี้พ่อบอกว่าฉันถึงกระป๋องสุดท้ายแล้วไม่คิดว่าจะอยู่ได้นานกว่านี้คืออะไรอ่ะต้องไปที่ร้าน
ทำไมอะทำไมฉันต้องเอาให้แก ฮะ
ค้าฝั่งตรงข้ามถนนแล้วซื้อมาให้คุณพ่อติดบล็อกซี่โคล่า
เป็นผู้ใหญ่แกก็หยิบเอง แกอย่าไปให้
ฮะ
เป็นผู้ใหญ่เดินไปเองเข้าใจเปล่าใช้เด็ก
หรอ
ใช่ใช้เด็กแต่แกเด็กได้แก่
ได้แก่เลยอ่ะ
โอ้โหทางนี้เรียกหน้าแก่แล้วหัวขาวตรงนี้เรียกอะไรเนี่ย
โอ้ยเด็กเท่า
ไอ้โคงอะดิ
อุ้ยแล้วเด็กเท่านี้ก็เด็กทารกแล้วล่ะครูบอดี
เอาทารกอะ
เดี๋ยวนะ
เด็กน้อยบอดี
อะไรเท่าทารก
ไม่สรุปมัน horror ปะเนี่ยหรืออะไรเนี่ย
มันอยู่กับพวกมันจะเคยเลยเหรอเฮ้ยลุงซื้อโค้กป๋อง
เออ อีกแล้ว
โคลาโป๊กของ
โอ้ดูหน้าคนขายดิเยิ้มเลย
เดี๋ยวนะ
เนี่ยซื้อนี่เหรอ
เออ
ซื้อลองซื้อดูลองซื้อดู
อ่ะคุยสินี่ไงบ็อกซี่โคล่าอยู่ข้างหลังฉัน อันนี้เหรอ
ไหน
นี่ไงฉันได้แล้วบ็อกซี่โคล่าไปให้คุณพ่อมาเร็ว
ไปแล้วนะไม่จ่ายตังค์นะ
ใช่ไปเลยเด้อ
เอาไม่จ่ายด้วยเหรอ
นี่ว่าแต่ลุงคนเนี้ยหน้าเหมือนครูบอดีเลยนะเนี่ยเสื้อก็เขียวอีตาหาก
นี่มันเป็นแบบครูบอดี้หรือเปล่าเนี่ย
ใช่
แล้วครูบอดี้ปิดไมค์อีกต่างหากอ่ะ <laughs>
ปิดไมค์ไอ้เย็นก็พูดด้วยอยู่
ก็ปิดไมค์ไงเมื่อกี้ มา โอเค โอ้ฉันคิดถึงคุณอะไรอ่ะ
อ่ะ
บ็อกซี่โคล่าเหรอ
เอา
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ เฮ้ยคุณพ่อกำลังลอย
พ่อเป็นไรอ่ะ พ่อ
เทพเจ้าบ็อกซี่โคล่า กำลังเรียกหาฉัน
มัน horror จริงปะเนี่ย
อย่าลืมไปพบคุณยายของคุณด้วยเอา ต้องไปช่วยส่งวัสดุแล้วคุณพ่อเป็นอะไรเนี่ยนี่ครอบครัวนี้เป็น
เหรอ
พ่อเป็นจรวดไปแล้ว
บ้าเหรอ กลายเป็นบ้ากันหมดแล้วอ่ะเมืองเนี้ยอะไรเนี่ย
คุณพ่อเป็นจรวดไปแล้วคุณพ่อปาระเบิดไปแล้ว
คุณพ่อ แล้วบ้านคุณยายอยู่ไหนเนี่ย
เขามั่วๆก็เห็นเองอ่ะ
อย่างนี้เปล่า
มีป่ะ
เออนี่ไงใช่ป่ะคุณยาย
ไม่ถูกด้วย
โอ้โห
โอ้
เยิ้มยายเยิ้ม
ขอบคุณที่เข้ามาช่วยนะ เออ
ช่วยแกยายเยิ้ม
คุณสามารถส่งพัสดุนี้ไปยังเพื่อนบ้านให้ฉันได้ไหมอ๋อมีเพื่อนบ้านด้วยคุณยาย
บ้านก็อยู่ใกล้ๆแกก็เดินไปส่งเองไม่ได้ยังไงฮะไขข้ออักเสบยังไงบ้าเปล่า
อ๋อเขาบอกว่าส่งผิดบ้านเจ้าหวี
ส่งผิดบ้านนี่ความจำแกเลอะเลือนเหรอฮะไปหาหมอเช็คอัลไซเมอร์บ้างนะคุณยาย
แต่เขาบอกว่าให้ระวังนะเพื่อนบ้านคนนี้เป็นคนแปลกๆอ้าว
เป็นคนแปลกอะไรแกแปลกกว่าเขาตั้งเยอะหน้าแกเยอะหน้าแกเยอะไปอยู่ที่ตาเหรอมีหน้าแปล่ก
นี ฉันได้วัสดุแล้วนี่พัสดุไม่ใช่วัสดุ
พัสดุ
ได้แล้วได้แล้ว
โอ้ยเจ้าหมีถือน่ารักอ่ะดูดิ
ไปไงน่ารักเปล่าวะ
ดูดิ
เดินตุ้มเตี้ยมด้วยเป็นไง
โอ้โห
นะ
บ้านนี้ใช่ไหมเพื่อนบ้านแปลกๆเขาบอก
ไป เป็นบ้านแปลกๆอะมีวัสดุมาส่งครับ
นี่ครับมาส่งครับเจ้าหมีส่งของให้เขาเร็วุ
มาส่งวัสด
ทำไมคุณถึงอยู่บ้านฉันเนี่ย
จะส่งวัสดุให้แกไงอีบ้า
โอ้ฉันได้รับพัสดุแล้วขอบคุณนะคุณต้องควรเคาะประตูหน่อย
ไม่เป็นไร เอาเขาจะเข้ามามีอะไรเป้าไปมาเคาะประตูแกก็ต้องไปเปิด
ไม่อยากดูทีวีกับฉันหน่อยละอุ๊ยอะไรอะ
มันเป็นเรื่องตลกปะล่ะ
อะไรอ่ะ
ระวังตัวด้วย
ทำไมหน้าแกเยิ้มจังอะฮะ
เล่นตลกกับใครอะระวังด้วย
อะไรอ่ะโอ้โห
แต่เฮ้ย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 
ว้าว อุ้ยดูหน้าเปลี่ยนไป
ทำไมหน้าเป็นงั้นอ่ะฮะ
ไม่ได้นอน
อุ้ยเขามองมาทางนี้คิดว่ามีพลังงานอะไรดับอยู่แก้ไขไฟฟ้าหลังบ้านอุ้ยเพื่อนบ้าน
ไหนอะแก้ยังไงอะ
จะกินฉันไหมเนี่ยฉันกลัวสิ่งหนึ่งคือความมืด
กลัวเหมือนกัน
แกกลัวแน่เหรอเจ้าหมี
กลัว
ต้องไปหลังบ้านอ่ะ แก้ไขไฟให้เขาหน่อย
บ้าน เฮ้ยมันขอร้องอะไม่ต้องทำก็ได้นะที่จริงอะแกล้งมันให้ไฟมันดับเราออกบ้านกัน
หลังบ้านเหรอคือออกบ้านก็คือนี่ใช่ไหมเราก็ไปหลังบ้านเนี่ยเหรอ
เดินไปก็ต่อตะปิโดมานี่เดินตามฉันมา
อ่ะ
อ่ะฮะไปไหน
ไปนอน
ไปไหน
แกล้งมัน
ฮะไปนอนเลยเหรอ
เจ้าหมีเดี๋ยวภารกิจมันไม่เสร็จ
แกจำได้ไหมถ้ามันเข้าภารกิจเราก็จะโดนผีหลอกพอเราโดนผีหลอกมันก็จะบันเทิงเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นเราไม่อยากโดนผีหลอกเข้าบ้าน
ไม่เอาจะเอาคอนเทนต์เฮ้ยเดี๋ยวมีคนหน้าต่าง
เป็นคุณพ่อเปล่า
ไป
อะไรอ่ะ
คุณพ่อโอ้คุณพ่อรู้สึกว่าจะเบอร์แบบบล็อกซี่แล้วอะบล็อกซี่โคล่า
เนี่ยคุณยายดีกว่าปะ
ดีมาหลังบ้านก่อนเจ้าหมี
บ้าเหรอนี่เราจะเล่นตามเกมมันนะเจ้าต่อตอปิโดเราจะเล่นตามเกมมันจริงๆเหรอ
ก็เกมมันให้เล่นตาม
โอ้ทำไมเราต้องเล่นตามเกมอ่ะดูดิมีอะไร
ซ่อมเลยแกซ่อมเลย
มีปะเนี่ย
โอ้ให้ฉันซ่อม
ซ่อมเลย
เออเจ้าหมีซ่อมเลย
โอ้เซ็งเลยเนี่ยให้ฉันซ่อมเนี่ยนะถ้าไฟดูดฉันจะทำยังไงเนี่ย
แกก็ตายคนเดียวไง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวยันโครมให้
เดี๋ยวฉันจับมือแกด้วยจับมือแกนี่ด้วยจับมือบอดี้ด้วยอยู่ใกล้ๆกันหน่อยนะ
กดยังเนี่ย
แล้ว
เฮ้ยไฟติดแล้วใช่ปะ
ไปติดแล้ว
ไปดูนี้น่าจะติดแล้วแหละ
ใช่
ขอเข้าไปดูหน่อย
เปิดประตู เปิดประตูไม่มาแล้ว
เจ้าหมีเข้าไปเลย
เข้าไปเลยนะ
ไฟติดแล้วนี่ไง สุดยอดเว้ยเขายิ้มแล้ว
มาแล้ว
เออนี่เขาขอบคุณ
แกเป็นหนี้ฉันแล้วนะเข้าใจไหมเพราะฉะนั้น
เออ เขาบอกเอาเขาให้พักผ่อนน่ะ
เดี๋ยวก่อนมันเป็นหนี้ฉันนะเพราะฉะนั้นมันต้องจ่ายเงินมาให้ฉัน200,000
โอ้โทษนะซ่อมไฟหรือรีโนเวทบ้านใหม่เนี่ย
ก็มันเป็นหนี้ฉัน
นี่ เจ้าหมี
อะไร
เราจะนอนที่นี่มะ
บ้านแกมีให้นอนไม่นอนแกไปนอนบ้านเพื่อนทำไมฮะ
ก็เขาบอกให้นอนอ่ะ
นอนก็ได้เปล่าโถยแค่วันเดียวเอง
เออนอนกันเถอะนอนริมหน้าต่างดีกว่า
นี่ฉันเตียงนี้กัน
นอนนอน ฉันนอนข้างๆแกก็ได้
เอานอนไม่ได้อ่ะ
เดี๋ยว เรามาบ้านผิดหลังเปล่า
เอาเหรอ
บอกให้กลับบ้านไปนอน
ใช่
แต่เขาก็เชิญให้เรานอนนะเมื่อกี้
แล้วแกจะนอนบ้านเพื่อนได้ยังไงมันบอกให้กลับบ้าน
ครูบอดี้
ฮะ
ไปนอน
อยู่หลังเจ้าหมีอ่ะ
บอกแล้วกลับบ้านไปนอนเกรงจงเกรงใจเพื่อนบ้างไม่ใช่นอนบ้านเพื่อนโอ้ไม่เกรงใจเพื่อนเลยแกเนี่ยหัดมีมารยาทบ้าง
โอ้ ไม่รู้ว่า
เข้ามา
อันนี้บ้านเราใช่ไหมอันนี้ไงคุณแม่โอเค
โอ้ บ้านเราเองอ่ะนี่คุณแม่อย่างนี้
ปะ
พ่ออยู่ไหน
คุณพ่อ
พ่อ
มึนอยู่ข้างบน
พ่อ อยู่ปะเนี่ยพ่อ
นี่อะไรอ่ะ
ไม่เอาอ่ะยายกลัว
เฮ้ย
มีแปลกๆก็คือ
ไปนอนแล้ว
นอนแล้ว
ยายนอนละ
หลับแล้ว
โอเคแค่วันแรกก็ปวดหัวแล้วอ่ะ ดูเหมือนจะไม่หลับ
กลางค่ำกลางคืนไม่หลับไม่หลับนั่งเล่นเกมนิสัยไม่ดี
ก็นอนไม่หลับอ่ะเจ้าหมีเป็นไรไม่รู้อ่ะตอนเนี้ย
เอ้าเพื่อนเยอะมันจะนอนหลับไปแล้วฮะวันๆไม่ทำอะไรอ่ะเนี่ยนั่งคุยกันตอนกลางคืนจนเช้าเนี่ยฮะ
นั่นนะดินอนไม่หลับเลยอ่ะคุณแม
แม่แกนี่ก็ฝันร้ายอะเนี่ยดู
่ เฮ้ยทำไมคุณแม่ตาโบอ่ะ
อะไรนะ แม่
พ่อยังไม่ได้กลับบ้านกลับบ้านไม่ได้หรอ
พ่อไม่กลับบ้านเลยอ่ะแม่ดูหน้าบ้านดิแม่ดูหน้าบ้านแม่ก็เห็นพ่อแล้ว
ไปถามคนขายว่าเขาเห็นพ่อไหม
โอ้โหพ่อก็อยู่นี่หน้าบ้านไง
ไหนเจ้าหมีพ่อไม่กลับบ้านหรอเนี่ยอุ้ยฝนตก
เนี่ย อ้าวพ่อไปไหนละ
เห็นไหมพ่อไม่กลับบ้านจริงๆด้วย
เมื่อวานยังเห็นพ่อยืนอยู่เลยเนี่ยตรงเนี้ย
ไปฝนตกอ่ะ
ไหนพนัก
ต่อตอร์ปิโด
ฉันว่าบล็อกซี่โคล่าต้องมีอะไรแน่เลย
ใจเย็นๆ ไม่ใช่บอกซี่โคลา
อะไรอ่ะ
พ่อมีกิ๊ก
พ่อมีกี่เกิ
พ่อมีกิ๊ก พ่อมีกิ๊กพ่อไปอยู่บ้านเล็กอย่าไปบอกแม่เข้าใจไหมพ่อบอกให้เงียบๆพ่อให้มา200เนี่ย
มีหน้าละ โอ้
โอ้ย
พ่อมีกิ๊ก
ไหน จริงไหมลองไปถามพนักงานสิ
อีถามเขาไม่ตอบหรอกนี่ลุงไม่เห็นพ่อใช่ไหมใช่ไหม
นี่เขากำลังหาพ่ออยู่เนี่ย
โอ้ลุงหาพ่อทำไมอะฮะ
เออให้ไปคุยกับยายเผื่อจะรู้อ่ะคนนี้ก็ไม่รู้นะครับ
คุยกับยายเหรอ
เออ
คุยกับยายก็โดนคุณยายจวกอีก
คุณยายเหรอบ้านนี้ไงคุณยายเนี่ย
คุยกับยาย
สรุปพ่อติดสินบนยายด้วย
เนี่ย
ยาย
คุยกับยายสิเจ้าหมี
ยาย
เขาบอกว่าอะไรขออภัย พ่อไม่ได้อยู่ที่นี่
พ่อไม่ได้อยู่อะพ่ออยู่ไหนอะผมรู้แล้วแหละ
บางทีเพื่อนบ้านอาจจะเห็นก็ได้เอา
โอ้
วนอยู่อย่างเงี้ย
โอ้โห
แกเชื่อดิสุดท้ายพ่ออยู่บ้านเล็กเชื่อฉัน
อ๋อเหรอ
ว่าอะไร
อย่าบอกนะว่าคุณพ่ออยู่กับเพื่อนบ้านอ่ะ
ไม่คุณพ่อไม่ได้อยู่กับเพื่อนบ้านคุณพ่ออยู่กับเพียนห้อย
โอ้ตาย
โอ้ย
บ้านยิ่งใช่เลย
แล้ว
เดี๋ยวเราเจ้าหมีลองคุยเจ้าหมีลองคุย
ตายแล้วคุณพ่อโดนคุณแม่ตืบเนี่ยเห็นพ่อฉันไหม
ใช่พ่ออยู่ที่นี่เอ้า
จริงเหรออยู่ทำไมอ่ะ
อยู่กับเพื่อนบ้านจริงด้วย
อย่าบอกนะว่าพ่อเป็นกิ๊กกับไอเนี่ย
อย่าบอกนะ
ฉันต้องไล่เขาออกฉันคิดว่าเขามีบ็อกซี่โคล่ามากเกินไปที่จะดื่ม
แล้วมันเกี่ยวอะไรอ่ะบอกที่โคล่าก็กินได้ไม่ใช่แก
มันเริ่มทำให้ฉันหวาดกลัวแล้วกับบ็อกซี่โคล่าเนี่ย
ไอ้เนี่ย หน้าแกงน่ากลัวมากกว่าคุณพ่อฉันอีกไอ้บ้า
ฉันคิดว่าเขากำลังอยู่ข้างหลังในขณะนี้
อะไรอ่ะ
หลังบ้านเหรอเจ้าหมีไปดูซิ
ดูดิ ไปดูซิว่าใช่พ่อเปล่า
พ่ออยู่หลังบ้านเหรอ อยู่ปะ
พ่ออยู่เปล่าโอ้ยพ่อทำอะไร
อุ้ยเอ้า
พ่อทำอะไรอ่ะ
พ่อทำอะไรอ่ะ
ทำอะไรอ่ะ
พ่อมองอะไรอ่ะพ่อแอบมองเหรอ
คุณพ่อ
เป็นไร
อะไร
พ่อโรคจิตเหรอพ่อเป็นคนโรคจิตเหรอ
ไหน อุ้ย
เฮ้ย
พ่อไปไหนอ่ะ
หายไปแล้ว
โอ้
อะไรฮะ
ย
Horror Grove
พ่อไปไหนอ่ะ
เฮ้ยเราไปอยู่ที่ไหนเนี่ยในป่า
เดี๋ยว
มันมิติอะไรอ่ะนั่นพ่อ
ใครอ่ะ ใครอ่ะนู่นอ่ะใครอ่ะ
ก็คุณพ่อไง
พ่อมายืนนี่ทำไมวะ
อ๋อวัว
อุ้ย
พ่อหายพ่อวับเลยพ่อมีพลังจิตพ่อเป็นผี พ่อเป็นบ้า
หรือว่าจะเป็นบล็อกซี่โครานั่น
ไม่นะ
เฮ้ยมีเสียงกระซิบ
แค่นี้แก
น่ากลัวมากในป่าแห่งนี้ เจ้าหวี เป็นไร
กระซิบกระซิบ
อุ้ย
กระซิบทำไมเล่า เฮ้ย
ก็แกบอกมีใครกระซิบฉันก็กระซิบไง
ก็ อ๋อ โอ้โห เฮ้ย
อะไรอ่ะวิญญาณเหรอลูกกลมๆอ่ะ
อะไรอ่ะ
กันสื่อเหรอ
อุ้ยแปลงร่างเหรอคุณพ่อแปลงร่าง
เอาแปลงร่างเป็น
คุณพ่อ
คุณพ่อถ้าแปลงร่างเป็นสีละมูนที่หาย
คุณพ่อ คุณพ่อเป็นเซเลอร์มูนเหรอบ้าแล้ว
โอ้โห
ไม่ใช่แล้ว
ตัวแทนแห่งดวงจันทร์ฉันจะลงทันเอง
เฮ้ยคุณพ่อเป็นไรอ่ะ
โอ้ยสภาพตัวแทนหัวเหม่ง
เป็นไรเนี่ยพ่อฮะหัวโล้นเหรอหัวโล้นไม่มีเส้นผมเครียดเหรอฮะมีอะไรคุยกันได้
ไหน เหมือนคุณพ่อปวดหัวมากเลยอ่ะตอนเนี้ยเหมือนหัวคุณพ่อจะระเบิดเกิดอะไรขึ้นทำ
อะไรอ่ะ หัวจะระเบิดเลยเหรอ
ไมฉันอยู่ข้างนอกนี่ควรกลับบ้านและพักผ่อนสักครู่ กลับบ้านไปนอนทุกคนปะ
มาไปนอนนะ
ไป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 นอนเร็วไปนอนเร็ว
นี่แก
ฮะ
ฮะ
แล้วแกไม่เอาพ่อไปด้วยเหรอ
ให้คุณพ่อนอนเนี่ยก่อนอ่ะปะ
ปล่อยนอนนี่แหละ
<laughs> ให้เขานอนนั่นไปแล้วกัน
ปะ เรากลับไปนอนที่เดิมนะครับที่บ้าน โอ้มีแต่สิ่งแปลกประหลาด
นอนหลับไหมเนี่ย
ทั้งนั้นเลยอ่ะ น่าจะหลับอ่ะเจ้าหวีครั้งเนี้ยแต่เมื่อวานเราไม่ได้นอนเลยนะ
วันไม่ได้นอนวันนี้คงได้นอนแล้วแหละบอกไว้ก่อนจะหลับให้เต็มอิ่มเลย
เออโอเคมาเรามานอนดีกว่า
นี่ไง นอนนอนนอนแล้วหลับแล้ว
นอน
หลับแล้วนะ
จะหลับแล้วนะ นอนไม่หลับเลยฮะเจ้าหวี
โอ้ยแกทำไมแกนอนไม่หลับเนี่ยฮะมันกลางคืนแล้วไม่หลับไม่นอนเนี่ย
เช้าแล้ว
โอเคไม่นอนคนอื่นเขาก็ไม่นอนเนี่ยดูดิ โอ้
วันที่3แล้วก็ยังไม่นอนเลยอ่ะอันนี้เปิดได้ปะเนี่ย
เปิดอะไรอ่ะไหนเปิดได้เปล่า
ไม่ได้วันที่3ว้าเฮ้ยว้าย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเห็นอะไรปะ
อะไรอ่ะ
ยายเห็นน่ะเต็มเลย
อุ้ย ลั่นมาเต็มจอเลย
เออเมื่อกี้ใครทำอะไรไม่รู้อ่ะ
ตัว อะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะหนีอ่ะ
เฮ้ยคุณแม่หาย
คุณพ่อมันนอนอะไรตรงเนี้ย
คุณพ่อคุณพ่อปลุกคุณพ่อเร็ว
พ่อเป็นไรพ่อพ่อเป็นไร
คุณพ่อคุณพ่อพ่อขา
พ่อพ่อเป็นไร
พ่อตื่นแล้ว
บ็อกซี่โคล่า
พ่อเป็นไรคะ
คุณฉันหายไปหมดนี่อยากจะถามบ็อกซี่โคล่าอีก
พ่อยังจะกินบอกซี่เหรอเมียพ่อหายไปแล้วนะ
ไปเอาบ็อกซี่โคล่ามาให้ฉันได้แล้ว
พ่อติดน้ำตาลมะเนี่ย
พ่อควรจะตามหาแม่ก่อนนะพ่อ
ฉันรู้สึกว่ามีพลังงานหลุดออกจากร่างของฉันในขณะที่เราพูดกันอยู่
พลังงานอะไรล่ะแม่ไปไหนเนี่ยพ่อฮะเขาทิ้งพ่อไปแล้วเนี่ยกินแต่บ็อกซี่ไอ้เนี่ยฮะ
บ็อกซี่โคล่า
บ็อกซี่โคล่าอยู่ได้จนแม่ทิ้งแล้วเนี่ยโอ้
เอาบ็อกซี่โคล่าให้คุณพ่อก่อนเร็วเจ้าหมี
ยจะต้องมา แกจะเอาบ็อกซี่โคล่าให้คุณพ่อเหรอวันนั้นก็กินแล้วเป็นบ้าไปรอบนึงแล้วเนี่ย ลง
คนขายก็จะเป็นบ้าแล้วเนี่ย
เยิ้ม ลุงเยิ้ม
ตาเยิ้มเลย
อ้าวเขาให้ไปค้นหาไปเอาหลังขยะค้นหาตรงขยะที่อยู่ด้านหลังร้านอะ
ลุงเยิ้มบ็อกซี่หน่อย แกจะเอาขยะให้พ่อฉันกินเหรอฮะแกบ้าปะเนี่ยฮะพ่อฉันต้องกินของดีๆไม่ใช่บ็อกซี่โคล่าเลยถังขยะ
โยนไปแล้วว่าก่อนที่มันจะหมดอายุอ๋อ
โอ้ก่อนหมดอายุแสดงว่ามันยังกินได้อยู่เจ้าต่อ
และ หรอ
สรุปคือพ่อเราต้องกินจริงๆใช่ไหม
เฮ้ยมันยังไม่หมดอายุมันกินได้อยู่ไปคุยถังขยะให้พ่อแล้ว
หรอด้านหลังอะนะ
ใช่ใช่ใช่เราต้องเอาถังขยะให้พ่อกินเอ๊ะ
นี่ไงนี่ไง
อุ้ยอุ้ยใครอ่ะ
อุ้ย
ไอ้ลุงเป็นใครอะ
ค้นหาขยะก่อนแป๊บนึง
อุ้ยลุงน่ากลัวจัง
โอเค ลองดู เฮ้ย อะไรอ่ะเราไปอยู่ที่ไหนอ่ะเดี๋ยวนี่ถังขยะ
อยู่ไหนอีกเนี่ย
อะไรกันครับเนี่ย
จริงเหรอ ลงมาในถังขยะเหรอเนี่ย
ตายละ
โอ้
โอ้เจ้าหมีถังขยะใหญ่มากอุ้ย
อุ้ย ว้ายว้ายเฮ้ย
ว้ายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไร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 
อะไรอะไรว้าย
อะไรอะ
เฮ้ยมันจับฉัน ช่วยด้วย
เอ้ยเจ้าต่อตอร์ปิโดทำไงอะ
ทำยังไงดีอ่ะทำ
ทำ
แกเจ้าต่อ
ไงดีทำ
ไงอะ
ตอร์ปิโดยังไงอะ
ไงดี ฉันช่วยไม่ได้อ่ะ
ทำไงอะ จะทำยังไงอะ
ทำไงทำไงอ่ะ
เฮ้ย
ไปไว้
ว้าฉันโดนแล้ว
ผีหลอกไปแล้วเอ
เมื่อกี้ตัวอะไรอ่ะมันฆ่าฉันน่ะเหมือนเสีย Robux ฟรีเลย
ตัวอะไรไม่รู้แต่มันน่ากลัวมากเลย
ไม่รู้อะ
ใช่แล้วเจ้าหมีไปไหนอ่ะ
ฉันไม่รู้เหมือนกันแต่ฉันก็มาพร้อมแกเหมือนกันเจ้าต่อตอร์ปิโด
ฉันกำลังเดินตามไปรอด้วย
ฉัน เจ้าหมีโดนจับไปแล้วแน่เลยประตูนี้ป่ะเอ้ยเหมือนเจออันนี้ป่ะว้าย
มันน่ากลัว ไอ้
ไก่
ว้าย
ตกใจหมดเลยเจ้าหมียายแค่นี้ยายหัวใจจะวายตายอยู่แล้วเนี่ยแล้วแกยังมาจับจะแกใส่ฉันอีกเนี่ย
ฉันมีอะไรให้แกดูด้วย
นึกว่าตายในกองขยะ
แกสิตายในกองขยะไอ้บ้า
ตายได้น่าสมเพชมาก
นี่หรอ
นี่ไงไอ้คว้ามันไปซะ
เรียบร้อย ดีมากเลยเจ้าหมีแกเจอเหรอเนี่ยดีนะที่แกจมูกเหมือนหมา
เชื่อ แกว่าฉันเหรอฮะไอ้เจ้าต่อตอร์ปิโด
หมายถึงว่าแกได้กลิ่นน่ะ ได้กลิ่นไว
แกกินเต่าแกแรงมาถึงนี่เลยบอกไว้ก่อนจมูกพังเลยเนี่ย
ไม่ใช่
โอ้ย
แรงว่า เขาบอกให้ไปหลังบ้านอีกแล้วอ่ะ
ไอ้ทำไมกันหลังบ้านพ่อก็ไม่อยู่ตรงนี้อีกตายแล้ว
ใช่เขาไปหลังบ้านกันนะทำไมเมืองนี้มันแปลกๆจังเลยเนี่ย
เฮ้ย แปลกตั้งแต่คุณพ่อทำหน้าเขม็งแล้วคุณแม่ก็หายไปพ่อก็ไม่ตามแหมมีเหนียว
เอ้ยอะไรอ่ะคุณแม่เป็นไรอ่ะ
แม่เป็นไร
ทำไมเอาถุง
แม่ใจว้า
ว้ายว้าย
ยว้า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 ยแม่แม่แม่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่เล่นแล้วได้ไหมเนี่ย
ไม่เอายายกลัวแล้วมันจับสแก
โอ้ย
แม่เป็นบ้าไปแล้ว
บ่อยอ่ะ
กลับไปที่เตียง
ไปที่เตียงไปนอนไปนอนไปนอน
เขาบอกว่าบางทีเราคว
เรียกเหอะไปเถอะไปเถอะ
ไปนอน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 แล้วยายกลัวแล้วยายกลัวแล้ว
ไปเถอะ
หนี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 
รนอนได้แล้วอ่ะแสดงว่าเราไม่ได้นอนไงเราเลยหลอน
เราไม่ได้นอนมา3 วันแล้วเราหลอน
เราหลอนเราหลอน
ขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นมานอนแล้วขึ้นมานอนแล้ว
ไป คนนึกภาษาคนไม่รู้เรื่องคนเดียวดูดิไป
เราไม่ได้นอนมา 3 วันแล้วเนี่ย
ใจเย็นๆเจ้าหมี
เราต้องรีบนอนไอ้
เนี่ยยายเดิน moonwalk แล้วเนี่ยว้าย
แกนี่น่า
หน้าแกนี่
ว้ายว้าย
กลัว
ตกใจเนี่ย
ว้ายว้ายน่ากลัวดิว้ายดีดีดี
แกนี่มันผี นอนแล้ว
โอ้ยนอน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 ไม่ไหวแล้วนอนเถอะ
แม่จะนอนแล้ว นอนนอนนอน
นอนให้หลับนอนให้หลับจงหลับจงหลับ
โอ้ย
นอนไม่หลับเลย นอนไม่หลับเลย
ไม่หลับอีกแล้ว
นอนไม่หลับเลยวันที่ 4 แล้วอะ
ยายนอนไม่หลับมาทำไงดี
ตาโบแล้วเนี่ย หรือว่าเราเห็นภาพหลอนอะเราเลยแบบคือเราไม่ได้นอนไง
มีความเป็นไปได้นะถ้าเราไม่ได้นอนจะเห็นภาพหลอนเนี่ย
เออคุยกับคุณอ่ะ
เฮ้ยพ่
โอ้
อหัวเป็นน้ำแล้วเนี่ยพ่อหัวเป็นโคล่าโรบอกเนี่ย
หัวเป็นบ็อกซี่
คุณพ่อ
โคล่าแล้วว่า
กินเยอะไปไหมเนี่ยพ่อ
หัวเป็นบ็อกซี่อะเนี่ย
เออทั้งหมดที่ฉันรู้ก็คือบ็อกซี่ตอนนี้คือนี่มันไม่ใช่บ็อกซี่มันไม่ใช่บ็อกซี่บ็อกซี่โคล่าบ็อกซี่โคล่า
พ่อ
อร่อยบ็อกซี่โคล่า
เป็นไร ตายแล้วพ่อติดบ็อกซี่โคล่าเนี่ย
เขาสปอน
พ่อติดน้ำตาลชัวร์เลย
บ็อกซี่โคล่า
วันไหมเนี่ยพ่อไม่ได้จ่ายนะบ็อกซี่โคล่าเนี่ย
เออเราได้ทำอย่างนี้ขายเหมือนน้ำเนี่ย
ลองทำดูลองทำดูบ็อกซี่โคล่า
ไหนคุยกับพนักงานสิท่าทางจะแปลกๆเยอะไปเลยล่ะ
เยิ้ม เยิ้มพ่อเป็นไรไม่รู้เยิ้ม
ต่อสู้กับสิ่งแปลกๆในเมืองนี้คืออะไรอ่ะพูดคุยกับเพื่อนบ้านอ๋อมันมีสิ่งแปลกๆในเมืองนี้เจ้าหมีหรือว่ามันแปลกตั้งนานแล้วตั้งแต่วันแรกที่เรามา
แอกนานแล้วแหละจริงอะ
ว่าเราไม่ได้นอนมากกว่านั้น
เอ้ยเขาบอกให้คุยกับเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านอยู่นี่นั่นบ้านคุณยาย
มาอยู่นี่มาอยู่นี่
อ๋อเหรอเพื่อนบ้านอยู่นู่นเหรอ
เออเจ้าหมีมาเร็วเจ้าหมีมา
มาฝั่งนี้ เดี๋ยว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 
เฮ้ยอะไรอยู่ข้างบนอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว
โอ้
อีกแล้วเหรอไม่ใช่คุณพ่อนี่นาไม่รู้อ่ะลองเข้าไปดูก่อนแล้วเพื่อน
ขโมยเหรอ เฮ้ยมันอาจจะมาขโมยก็ได้เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
ตัวอะไรอ่ะ
เหมือน Among Us เลย Imposter เหรอ
ตัวเลย
ไหนขอคุยหน่อยนี่คือแมวตัวใหม่ของฉันแมวเหรอเนี่ย
แมวบ้าน
โอ้นี่แมวเหรอเนี่ย
หน้าตาประหลาดอย่างนี้ เกลียดแกไอ้แมวบ้า
ไปที่บ้านคุณยายเร็ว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 เดี๋ยวเราจะไปหาคุณยายกันนะครับโอ้ยน่ากลัวสุดๆเมืองนี้ คุณยาย คุณพ่อเปลี่ยนไป
จะ
อุ้ยอะไรเนี่ย
ยายโอ้ ยายบ้านเป็นไรเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยว
คุณยายเป็นสไปเดอร์แมน
ยายเป็นแมงมุมหมอยาย
ไม่ใช่สไปเดอร์แมนสิเป็น
เป็นสไปเดอร์
spider อะไรอ่ะเป็น spider grand
ใครอยาก จะเป็นสไปเดอร์แมน
<laughs>
ไปเดอร์แกลนมาหรือเปล่าใช่ไหม
spider grandma
โอ้โหหัวหมุนได้ติ้วเลย
หัวก็หมุนอีกรีบไปนอนดีกว่าเรา
ไปแล้วจ้า
เบลอไปหมดแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
เราไม่ได้นอนมา 4 วันแล้วนะเนี่ย
ไปนอนเถอะไม่ไหวแล้ว
เออ4 วันแล้วที่ไม่ได้นอนเนี่ย
โอ้เราก็เป็นหัวโรบักซี่ไปแล้วเนี่ย
บล็อกซี่โคล่าเป็นหัวกระป๋องก็ได้
นั่นแหละ
คุณพ่อเป็นหัวกระป๋อง มา
นอนเถอะ
นอน
ไม่ไหวแล้ว
นอนไม่หลับเลยอ่ะมันหลอนมากเลย
มันหลอนใครจะไปนอนได้วะ
เออวันที่5แล้วเนี่ย
โอ้ตายแล้วฉันมองเห็นแปลกๆก็ต่อตอปิโด
อุ้ย ภาพมันเป็นขาวดำไปหมดแล้วเนี่ย
ฉันมองไม่เห็นสี
มันเริ่มเป็นแบบขาวดำแล้วอ่ะ
ฉันว่าเราต้องพลิก
เราเริ่มเบลอแล้วเนี่ย คุณพ่อเอาคุณพ่อหายคุณแม่ก็หาย
ปประตูพ่ออยู่ไหมพ่อ
พ่ออยู่ไหน
ไปหมดเลยอ่ะ
เป็นไรไม่รู้อ่ะตาเบลอเป็นไม่มีสี
ว้าย
เอ้ยขาวดำไปหมดแล้วเนี่ยในเมืองนี้
เราทำยังไงอ่ะเรามองไม่เห็นสี
ใช่อุ้ยคนขายก็หายไปหมด
เอาคนขายไม่อยู่
เยิ้มก็หาย
อ๋อ คุณยายอ่ะคุณยายยังอยู่ไหม
ทำไง ยายช่วย ยายช่วยด้วยยา ย
คุณยาย
ยายอยู่บ้านไหม
คุณยายเขาหายอ่ะ
เอ๊ะฉันอยู่นี่
ยายไม่อยู่
ฉันอยู่นี
คน่ละยายกัน
ไม่ใช่แก
ยายบ้า
ในเมืองนี้อะไรเนี่ย
เพื่อนเรามีอยู่ไหมเพื่อนเพื่อน
เพื่อนบ้านก็หาย
ขอสัก
ไม่มีใครเลย
200ดิเพื่อน ขอ200ดิเพื่อน
อะไรเนี่ย
ขอบฟ้า
ฝนตกอ่ะเจ้าหวี
อีคางเขาก็พาไป
อ่ะ
ฉันส่งเธอได้แค่ครึ่งทา
นั่นเพลง
ง อ๋อก็ขอบฟ้า
พระอาทิตย์แดดออกแล้วเจ้าหวี
ไม่มีแล้วยอมรับมา
อุ้ย เดี๋ยวนะฉันมาอยู่ทุ่งดอกไม้อ่ะ
ลาเวนเดอร์เหรอ
แล้วพวกเราหายไปไหนกันหมด ฉันอยู่คนเดียว
ฉันก็ไม่รู้ฉันก็อยู่คน
ฉันก็อยู่ทุ่งดอกไม้อะแต่ไม่เห็นใคร
เฮ้ย
เดียว
เลย
เฮ้ยฉันเห็นรูปปั้น
ทำไมฉันอยู่คนเดียวแต่ฉันได้ยินเสียงพวกแก
ก็เราคุยคอเดียวกันอะเฮ้ยเดี๋ยวมีหลุมศพฉันด้วยเหรออย่าบอกนะว่า
ไหนหลุมศพแกเหรอ
เฮ้ย อย่าบอกนะว่าฉันตายไปแล้ว
ไม่จริง
ฉันอยู่บนสวรรค์เจ้าหมี
บนสวรรค์ไม่น่าจะครึ้มขนาดนี้นะทำไมฉันได้ยินเสียงพวกแกแต่ฉันมองไม่เห็นพวกแกเลย
บางครั้งฉันก็สงสัยว่ามีอะไรเหนืออยู่กว่าสถานที่นี้ ความกลัวยังคงฉุดรั้งฉันไว้ ฉันจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าฉันมาที่นี่ได้อย่างไร ฉันมีครอบครัวไหม มีชื่อไหม มีชีวิตไหม มันเป็นเพียงเรื่องโกหกใช่ไหม คุณควรไปก่อนที่มันจะสายเกินไป
ว้า ฉันตายแล้วเหรอเนี่ย ลาก่อน ไปแล้ว วู้